สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าที่ราคา สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ไม่พร้อมยัง ยังไม่ต้องปิดนะคะ พี่ๆ เพราะว่ารอบที่แล้วนะคะ มีคนปิดแล้วบอกจะ บอกจะโอนนะคะ ก็สรุปก็ไม่โอนนะคะ หายไปเลยนะคะ ค่ะ ก็เห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะ คือแบบไม่ต้องหายก็ได้ค่ะ ก็บอกว่ารับไม่รับนะคะ หนูจะได้ไม่ต้องเก็บไว้ให้นะคะ เพราะว่ามีคนที่เขาอยากรับจริงๆอยู่นะคะ เสียโอกาสลูกค้าคนอื่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งที่ไลน์ได้นะจ๊ะพี่ๆ สักครู่นะคะ ขยับไปแป๊บนึง ค่ะ เดี๋ยวดูองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองเป็นเบี้ยแก้นะจ๊ะ ค่ะเบี้ยแก้นะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามนะจ๊ะ องค์ที่สามเป็นลิงนะคะ เป็นลิงไม้แกะนะคะ องค์เล็กนะคะ ค่ะลิงไม้แกะนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่สี่นะคะ พี่ๆหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้าเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ด้านหลัง ด้านข้าง ค่ะพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะนะคะ องค์ที่หกนะจ๊ะ พี่ๆหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปเหรียญที่เจ็ดนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ วัดพระญาตินะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์ที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ พร้อมกรอบนะคะ องค์ที่สิบนะจ๊ะ พร้อมกรอบนะ ค่ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ พร้อมกรอบนะคะ พร้อมกรอบนะคะ เป็นองค์ที่สิบนะจ๊ะ องค์ที่สิบ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ องค์ที่สิบสองหลวงปู่ทิมนะคะ วัดทหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ นี่นะคะ องค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามเป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ ล็อกเก็ตองค์ที่สิบสาม ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ด้านหลังนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้าพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จนะคะ องค์ที่สิบห้านะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหก พระสมเด็จนะจ๊ะ องค์ที่สิบหก ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบหกนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหมือนเขียนว่าเสาห้านะคะ พระขุนแผนนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นประภามณฑลหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ ประภามณฑลหลวงปู่สุของค์ที่สิบแปด ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ องค์ที่สิบเก้าพระลีลาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ องค์ที่สิบเก้านะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นองค์หลุดจองนะคะ พี่ๆหลุดจองนะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะ เป็นลูกอมนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็หลุดจองนะคะ พี่ๆเป็นหลวงปู่บุญนะคะ พระเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เห็นมีคนถามมาเยอะนะคะ พี่ๆ แต่ว่า ก็เก็บไว้ให้ผิดคนนะคะ ถ้า ถ้าใครชอบนะคะ พี่ๆรบกวนขอแบบ ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ อย่าทำให้เสียความรู้สึกกันเลยนะคะ พี่ๆ คือแบบเราก็แบบใจดีเก็บไว้ให้นะคะ แต่เราก็หาย หนู หนูละงงจริงๆ พร้อมกรอบนะคะ พี่ๆหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้ว ค่ะ เป็นองค์ที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะจ๊ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ พร้อมกล่องเลย ค่ะ วันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ พี่ๆนะคะ ถ้าชอบองค์ไหนนะคะ พี่ๆพิจารณาดู ดูก่อนก่อนปิดนะคะ พี่ๆ แต่ขอเป็นคนที่ปิดแล้วนะคะ ขอขอแค่ปิดจริงนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ โปรดเห็นใจกันด้วยนะคะ พี่ๆ เอ่อทุกองค์สามร้อยเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส และแบบเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็แค่ห้าสิบนะคะ ค่ะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาเกือบๆหนึ่งทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ